สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์ลูกค้ากันค่ะ มามอบทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทนะคะ ในโปร Trade for Price ปี 2025 ของ Interstellar นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้เข้าพบลูกค้าหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้นัดไว้นะคะ สวัสดีค่ะ จะมาขอพบคุณอัยยานะคะ ว่างไหมคะวันนี้ พอดีไม่ได้นัดไว้ด้วยนะคะ
สักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอัยยาสวัสดีค่ะ ยุ่งอยู่ไหมคะพอดีว่าจะมาขออนุญาตคุณอัยยาค่ะ ให้น้องๆเนี่ยทีมงานมาถ่ายบรรยากาศการทำงานของคุณอัยยาสะดวกไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้
โอเครบกวนหน่อยนะคะ ค่ะ
เขาหาข้อมูลเองใช่
เขาหาข้อมูล
ขออนุญาตสักครู่นะคะ ปกติก็ ฮัลโหลค่ะ
น้องเข้ามาเลยเดี๋ยวพี่บอกคุณยา
คุณยาคะพอดีวันนี้ค่ะปริ้นมาด้วยเดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อโอเคโอเคมาด้วยเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มายังไง
ขับรถมาพี่
อ๋อ
พี่คุยกันเนี่ย
เอาคุยงานกัน
ตัวดูปิดประวิ
ถูกค่ะตัว Dual Pip Dashboard ของเรา
เราคุยกันด้วย
เออ ชนะตัวเองอะ มันเป็นความรู้สึกใช่ไหมคะมันรู้สึกครั้งแรก
คุณอัยยาคะจริงๆแล้วค่ะวันนี้ที่เรามากันนะคะ Interstellar ตั้งใจที่จะมามอบทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทนะคะ ที่คุณอัยยาเทรดครบ 20,000 หลอตแล้วกดแลกในโปร Trade for Price ปี 2025 ซึ่งเป็นคนแรกเลยนะคะ ที่ทำทองคำแตกภายใน 3 เดือน
ทำไมได้เร็วจังเพิ่งกดไปเมื่อ 3-4 วันที่แล้วเองอุ้ยดีใจอ่ะอุ้ยลายสวยด้วยว้าว โอ้ได้เร็วมากเลยช่วงนี้ทองคำขาดตลาดด้วยนะสวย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  อ๋อรู้สึกดีใจมากเลยรู้สึกว่าโบรกทำงานเร็วมากเพิ่งกดแลกไปเมื่อ3วันที่แล้วเองแล้วก็มาเซอร์ไพรส์แบบว่ามาเร็วมากเลยค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าช่วงนี้ทองคำก็ขาดหนักมากแต่ว่าโบรกเกอร์ก็ยังหามาให้เราได้แล้วก็หามาได้เร็วด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ อันดับแรกต้องมีเครื่องมือดีๆก่อนค่ะเครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์ในการเทรดแล้วก็ไม่ให้เราพลาดในโอกาสดีๆถ้าทุกคนมีเครื่องมือดีมันก็จะทำให้เราไปได้เร็วอันดับที่2ทุกคนก็ต้องมี mindset ในการเทรดด้วยนะคะแต่อายาเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเทรดอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเครื่องมือดีๆในการช่วยตัดสินใจมันถึงจะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ ที่ยังมั่นใจที่ยังกล้าฝากเงินเทรดกับที่นี่ก็เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเห็นคอนเทนต์ที่แล้วอายาที่ถอนเงินล้านเหรียญแล้วก็อายาก็ถอนได้เร็วเงินโอนเข้าบัญชีเร็วเพราะฉะนั้นอายาก็เลยมั่นใจว่าที่นี่ยังมีความเสถียรทางด้านการเงินอยู่แล้วก็ยังไม่ทำให้อายาเปลี่ยนใจไปโบรกไหนก็เพราะว่าเรามีความมั่นใจกับ Interstellar สำหรับโปรโมชั่นในของ Interstellar อายามีรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ มันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเพราะว่า 1 อายาได้ทั้งไปเที่ยวในขณะเดียวกันก็ได้หลอดที่เอามาแลกเป็นทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทได้ด้วย ได้ทั้ง cash flow ได้ทั้งรางวัล และก็ได้ทั้งท่องเที่ยว อันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วไม่ได้เที่ยวแบบธรรมดานะคะ เราเที่ยวแบบ VIP ค่ะ
คราวนี้ผมอยากทราบว่าคุณอัยยาเนาะแลกรางวัลใหญ่สุดจากโปรโมชั่นเทรดทองนี้ไปแล้วแต่ยังอยากเทรดกับที่นี่ต่อ
ก็ต้องเทรดต่อสิคะ เพราะว่าชื่อเราแลกแล้ว ชื่อแฟนยังไม่ได้แลกค่ะ เราก็ต้องเอาชื่อแฟนไปแลกสิคะ ถูกไหมคะ เราก็แค่เปลี่ยนไปเทรดชื่อแฟน ซึ่งมันก็ได้มูลค่าได้รางวัลเหมือนกัน แค่มันคนละชื่อ หรือถ้าได้ของแฟนแล้วจะเอาของคนรอบข้างมาใช้ก็ใช้ต่อได้ค่ะ ขอแค่เราเทรดให้ครบ เราก็ได้รางวัล ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเลือกโบรกเกอร์นะคะ ส่วนตัวก็ยังมองว่าโบรกเกอร์นี้ก็ยังสร้างความมั่นใจและสิ่งที่อายาได้รับมันคือความคุ้มค่ามากๆ เพื่อนๆคนไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ก็ติดตามเรื่องราวของอายากับของรางวัลที่โบรกเกอร์ให้อายาได้ค่ะ ก็ดูว่าอันนี้อายาได้จริงค่ะ ก็เอาไปประกอบการตัดสินใจเลือกโบรกเกอร์หรือเข้ามาเปิดบัญชีได้ค่ะ